พี่เก็บครับนะครับ
โอเคจ้ะ เอ้ยอย่าเพิ่งไปนะ หมอฟ้าเขาฝากชงโกโก้สำหรับคนพิเศษอะรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ชงให้
อ๋อโอเคครับ
แล้ว ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็ดีครับ
ดีแล้ว พี่อะเห็นส่งจดหมายคุยกันตั้งนานมันก็ต้องมีพัฒนาบ้างแหละ
ครับ
ได้แล้วโกโก้สำหรับคนพิเศษ อ่ะ เออ
คนพิเศษเหรอครับ
ก็ ไต้ฝุ่นเป็นลูกค้าคนพิเศษของร้านพี่ไง
พอดีผมมาเอาของนะครับ วันนี้เขามาให้หรือยัง
อ๋อ ให้แล้วให้แล้ว วันนี้ หมอ มาแปลกนะเนี่ยปกติเห็นมาตอนเช้านี่
ว่างพอดีนะครับ แล้ว ได้เรียนโกโก้เขาหรือยังครับ
เอ่อ เลี้ยงสิเลี้ยงพี่ไม่ลืมหรอกนะ
วันนี้ฝุ่นไปเตะกับเพื่อนที่ร้านใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
ไปกับพี่ฟ้าสิครับ
ครับ
ไปครับ ฝุ่นครับ
ครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ แล้วพี่ฟ้าล่ะครับ
สบายดีเหมือนกันครับ ถ้าฝุ่นมีอะไรอะ บอกพี่ฟ้าได้นะ
ฝุ่นสอบหมอไม่ผ่านครับ ขอโทษนะครับ
ขอโทษทำไมครับ
พี่ฟ้าอุตส่าห์ติวให้อะ
ฝุ่นโอเคไหม
ตอนแรกก็แอบเสียดายแต่ว่าตอนนี้คิดว่า เป็นแบบนี้ก็น่าจะดีแล้วมั้งครับ
ทำไมล่ะครับ
ฝุ่นว่าจะสอบคณะที่ชอบดูอะครับ
ผมเพิ่งตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตไป ถึงจะบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไร แต่พอคิดถึงคุณ ก็ทำให้ผมมีความกล้ามากขึ้น
เก่งมาก
ขอบคุณนะครับ